สวัสดีจ้า มาพบกับดวงกินแซ่บนะคะ
หัววัน
วันนี้เราก็จะมากินหอยนะคะ หอยลูกพอดีกินเลยจ้าหอยตัวตัว
หวานหวานหอมหอมจ้า
นะคะ หอม
หัวเนี่ย
นี่นะคะ ตัวโอ๊ยเห็นปะ
ได้อยู่
เอาไหม
บ่ได้
มันบ่ได้
โอเคได้แล้ว เออหยอกกันอีกสิละ โอ้ยมันเป็นเสียงบอกเขามาจ้า โอเค โอเคไป
นี่นะคะ
โชว์น้ำจิ้มหน่อยจ้า
นี่ค่ะ น้ำจิ้มแซ่บมาก
เคยด้วย
แซ่บปะ
อร่อย
อร่อยไหม
หอยหอยกรอบ
กรอบหวาน
กรอบหวานมากเลย
เดี๋ยวมันดัง
หอยหอยไปขโมยของเขามา
ของใครวะ
เจ้าหัวดิ ไปไป
โอเคจ้ะไปหนึ่งสองสามไป
เอาเลย
เอาไว้ใส่นี่
ใบกองมันน้ำมันละห้อยกันอันนี้เออ นี่ค่ะอืม
เดี๋ยวผู้จัดการค่อยมาเก็บก็ได้นะ
อืมอืมอืมนี่นะคะ
ผู้จัดการอยู่นี่นะ
อืม อืมน้ำจิ้มรสเด็ดมาก
โอ้ยยังไม่ได้กินจะคำยังไม่แสบเลยอยู่ โชว์ คำโตๆนะจ๊ะ น้ำจิ้ม
อืม
รสเด็ด
เด็ดเด็ดมากไหมเด็ดมากอืม
อร่อยจริง ไม่ได้โกหก
ต้องตาต้องทางตาข้างกับบ่คือเบิ่ง
ยายหลัดเมียหัวอีห้องไหม
มันมี พอดีว่ามีคนขำอยู่ข้างๆนะจ๊ะ
มันต้องกินแล้วก็ต้องยำน้ำดังความเฮ็ดตาข้างแสบๆนะ
โอ้จ้าจ้าจ้า
ความจะกว่าหยัง
โอ้ย บ่มีงบไหมมีงบซื้อไม่มาใส่ไหม บ่ นี่จ้ะ หอย
โอ้ยน้ำจิ้ม
หอยใหญ่อืม
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่เห็นเด้น้ำจิ้มนี่เอ้า
อืมอืม
นี่ล่ะ
เอายกบันเลย
ปวดแน่นอนเป็น
บ่ได้จะแซ่บเป็นตัวเนาะ นี่ค่ะ
หา
กินไข่
อยู่ไฮอยู่
ทง
มันไหนวะ
ป่า
ใส่
กินได้ แต่มันสิ
กินได้แล้วเมา เมาคาไหนี่บ่แม่นเลยเด้อ
อืม
อืมอร่อยอร่อย
แซ่บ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 
อร่อยจ้ะ
ว่าอะไรก็จะคนโอ้ยดูก็เลิงตัวนี้
อืม
ถ่ายคลิปไหม
ใช้ใหม่จิ้มไหม
อืม
ถ้าจิ้มไหมจ๊ะ
อืม อืมอืมอืม อืม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อื
ไม่
ม
ไม่มันน้ำจิ้ม บ้านหอยมีแต่ดินไหมจ๊ะ
ใจเย็น
นี่
โอ้ยมันแมนดินดอกกินไปโหลดแต่ข่อยกินไปหลายคำ
นะ
อ้วนเนาะ
ตกหลังก็เลยจริงๆเนาะ
อืมมันเป็นยังมันเป็นยัง
เต็มที่นี่ว่าห้อยจอยเลย
มาจ้าพี่น้องมากินน้ำกันจ้ามาอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ
วันนี้ก็ร้อนร้อน
โอ้แม่แม่ห้อยเปิดก็อ้วนอ้วนคูรูยังเต็มคือเจ้าของเขานี่ก็ว่าไปแม่เนาะ
อืม
นี่หอยยกหัวอยู่ตัว
นี่หอยอ่ะหอยอวบๆอืม สดสดเอามาจากมาต้มได้จ้าเมื่อกี้นี่
อวบ สดสดร้อนๆมาจากฟาร์มหอยนะจ๊ะ
อืมอืม
โอ้ยแสบขาบ้านนี้ <laughs> น้ำจิ้มดื้อ โอ้ยหอยเป็นอีกสิ
มันมีไข่
นะ
อืม เลือกอะไรอืม
โชว์พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันน่ะ
อืม อื
อือหือ
ม
หยับเข้ามาอีก
อืม
เห็นบ่ น้ำจิ้มรสเด็ดนะจ๊ะ อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ อยากให้พวกเขากินอย่างอีกก็คอมเมนต์มาเลยจ้าเด้อหมดนะ
จ้ะ
แล้วก็ ทำให้อย่าง ถ้าไปสอนหัวก็สิไปสอนมาให้เบิ่ง
บ่ลงน้ำเด้ออย่านี่ปิง
เอาถ่ายเอาถ่าย
นั่นมัน
เออโอเค
เขาเนี่ย
ตามันกินได้บ่ ฮะ
กินได้กินได้เบิดแต่มันสิเมา
กิน นั่น
กินไม่ได้จะตากินมันสิเมาสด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 เห็นเจ้าเบิ่งอ่ะโอ้โหอืม
โอ้ จด อุ้ยขี้แตก
โอ้สดสดสดอืมสด
คำโบโอได้จ้ะเด้อ อือหือ
อืม สุดยอดสุดยอด
จ้า ขอมาจ้า พี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นแหม
สูเงินกูรับจ้างก็ไม่ได้ดอกกูวะ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีเด้อจ้า แซ่บเวอร์อย่าบอกใคร
กินได้ทุกวัยอร่อยจัง
อืม อร่อยจริง แต่ว่ากินเสร็จแล้วก็ต้องรีบไป
นี่ไปใส่
เข้าห้องน้ำ
เอาไปยังของน้ำ
บอกไม่ได้
ทำไมเหรอ อืมจะพูด
เดี๋ยวค่อยออกไปคุยกันสองคน ตอนนี้ แซ่บ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บเวอร์
เซฟเฟอร์อย่าบวกใคร
อืม อืม
อืม
อืม
อืมน้ำจิ้มเด็ดมาก นะ โอ้บรรยากาศดีเย็นกำลังลมกำลังมา
บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง อืม
เดี๋ยวจ้าเด้ออืมนี่
กล่องรูปมันเป็นนะ
อืม
จ๊ะ
เป็นไง
มันคือแบบไปแบบมาไหม
โอ้ยมันเหมือนมันเหมือน มันเป็นยัง
นั่น
มันเป็นยัง นี่จ้าหอย อืมหอย อืมแซ่บคัก
นี่จ้ะเอา
หมดยาเราแต่หอกบัวหัว
แม่น
มันต้องถ่ายอยู่ในเฮียนสองคน
แม่น
หาของใคร
อุ้ย
อืม อืม แซ่บ
เจ็บเวอร์ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีเมนูเด็ดๆมาให้ดูอีกนะคะ ใครอยากดูอะไรคอมเมนต์มาด้วยนะคะ โอ้ยยาย ยายเอ้ย ยายน้อย
เปลี่ยนแย่หน่อย
บุญยายหน่อยหนังทุกคน
อืม อืมโอ้อันนี้ตัวใหญ่มาก
อืม
โอ้ โอ
แซ่บเว้อร์
แซ่บเบอร์อย่าบอกใคร
อืม
อืมอืม อืม
โอ้ไม่กอด
อืมอืม
ตัวโตๆค่ะ
สดสด หวานมาก
หวานกรอบ อืม แบบนี้ รับรองว่าผู้ใดเบิ่งนี่หิวนำได้นี่
อืม
น้ำลายไหลเลย แต่ว่าก็บ่แม่นหอยเจ้าของนะคะ ขโมยเอาหอยพ่อใหญ่มากิน พ่อใหญ่เลี้ยงไว้
อืม
อืม โอ้ยเลอะขาหมดเลยจ้ะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวกินแล้วก็ ค่อยไปล้างก็ได้ อืม แซ่บอีหลีจ้า มาเด้อจ้าเด้อ
อืม
ผู้ใดอยากกินก็ตามมาได้อจ้า
อืม อืม